พี่อ้อมไปข้างหลัง
เออไป
เดี๋ยวปีนขึ้นไปหอคอยแต่กูแบน sniper จากมุมสูงเลย
เออ <laughs> ยิงให้
ถามว่า
เออเนี่ยกูตามมึงไปอยู่เนี่ย
มึงต้อง roleplay ไอ้สัสตามมาแล้ว4 นาฬิกา
เออ
roleplay roleplay
เลย
roleplay เวรแต่ยศกูเวล10ไว้เนี่ยกูเป็นผู้หมวด
เออ เอ้ามันมีเวลได้วยเหรอ
ใช่ใช่
แล้วกูเวลใดนะอ๋อเวลเท่าไหร่วะเบิ่งยังไงวะ
มันไล่กู ไปนะครับ มุมนี้ได้มั้ยวะ อ๋อได้
โอ้ ยบ้าละว่า
เอาต้องมา
ไหนว่าทางเข้าอะทางเข้ามันอยู่ใส่เนี่ย
ลงหลังอีกหลัง กดหมอบไปเพี้ยนกดตัวซี
กูเปลี่ยนปุ่มเป็นอันนี้แล้วเป็น ตัว control แทน
หมอบ มึงมีหมอบพรางบ่มีหมอบพรางบ่
นี่ มีกิ้งด้วยมีกิ้งด้วย นี่
เฮ้ยยูเทิร์นมี sniper มึงมั่วเลยแต่กูแป๊บนึงให้แป๊บนึงรอโทรก่อน
ให้แพ็กยิงกันไปแพ็ก
เดี๋ยวรอนิ่งแล้ว นิ่งเดียว เรียบร้อย เป็นไงเพื่อน ยึดทับ
เสียงดังกันนะนี่ไม่มีคนไม่มีใครได้ยินจริงดิ ไปดิไปดิ
เล่น
เคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผ
ไปเดินแบบพ่วงไปพวกนี้
มันเริ่มจะมึนหัวแล้วอ่ะ
ขึ้นไปไล่ยิงคนมึงไปเก็บคนอยู่ล่างเดี๋ยวกูจิแบ็คโยงถึงโอเคป่ะ
เอ่อ
เฮ้ย แต่สเตลมึงจะแตก
<laughs> ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยนเป็นปืนที่มันเป็นปืน
เดี๋ยวนะให้กูขึ้นไปเรื่องก่อน
กระโดดยังไงเนี่ย
มีคนอยู่ล่างอยู่เลยเพื่อนครับแป๊บนึง จับเลย
อืม
มันมีของให้เก็บอยู่นอกเพื่อนอยู่ท่าเรือ
แพ็คมันมีคนมามีคน
ใช่
อย่ามาเตือนกูเลยเมื่อกี้นี้
ขามันเลย
มันยิงกูก่อนอ่ะดิ
เข้าไปในเพื่อน
อ๋อมึงยังไงน่ะเดี๋ยวกูเฮ้ยแพ็คมันมีคนมาแล้วว่ะ
ไล่ยิงไม่ยิงเลยไม่ต้องสนใจไม่เนี่ย
<laughs> ไอ้กูว่ามึงว่าสุ่มสุ่มมันก็เนี่ย
ตุ้ม
ไม่ใช่สายสุ่มอะ
จุ่มเหี้ยเลยแตกแล้วสัตว์ กูไปบุกเลยแต่กูไป sniper ยังถึงไป
แพ็ค ชุดมันกันกระสุนเว้ย โอ้โหมาเพียบเลยเหี้ยเพียบแล้ว
มึงฟ้าแตกหมดกูยิงไปเครื่องฐานแล้วเอาไป ผมยัง
อ๋อ ยังไม่ตายไหมยังไม่ตายนี่กูดัก อืม มันเริ่มเข้ามาใกล้ๆหอแล้วว่ะ
มันยิงกูยิงกู Sniper เฮียเอ้ยมี sniper ยิงกู
โอ้ย เอ้ยเอ้ยหัวแตก เชื่อไหมระเบิดระเบิด
ไม่ต้องการลูกย่อยแล้วนะ หายเหลือ
มึงยิง sniper ดิหรือว่า RPG วะน่ะ
ได้กูยิงให้ยิง sniper เดี๋ยวนะ
ที่มันป่าระเบิดมาเนี่ย เออ
นี่ตายแล้วตัวนึงกูกำลังเก็บมุมสูงให้เพื่อนใจเย็น
อืม
sniper บอกกล้าออกมาละ เดี๋ยวนะกูไล่
โอ้
cover ให้
ถ้ากูแบบบู้เอาเชี่ยถ้ากูสายบู้ไปเลยมันจะได้ปะวะ
โอ้
เฮ้ยเหี้ยยิงบ่ถึก
มึงยิงผ่านน้ำเพื่อนเอา
เฮ้ย
สตก บ่สนใจเอาเป็นคนเลย
ไอ้สัส มึงอยู่ใส่เนี่ย
พี่ ยิง sniper กูอยู่ถึงหัวมึง
<laughs> แล้วมึงยิง sniper ดิ
มันยิงกูอยู่นี่เลย
เอ้า
อาการบาดเจ็บเล็กน้อย
เล็กหน่อยล่ะ อุ้ยบ่ถึงบ่ถึงเอ้ย
พี่ใจเย็นเย็นเพื่อน ระเบิดมาแล้วสัตว์
โอ้ปื
ระเบิดระเบิดระเบิดโอ้
นยิงยากว่ะ
ตกตกตกได้ไงวะไอ้เหี้ยพี่พี่พี่ข้างหลังมึงพี่
ทำไมอะ ไอ้เหี้ยเลย
หาย กูตกกูตกกูตก ไอ้เหี้ย sniper เหลียวแม่ง
ไอ้ก็ไอ้ชุดมันกันกระสุนนะไอ้ชุดพวกเนี้ยเฮ้ยแพ็คโดนโดน
cover cover ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ได้ได้ได้
ฮิวเลือดก่อน เหี้ยเอ้ยเหี้ยเอ้ยกู
โอ้ เดี๋ยวกู เก็บ sniper ดิ หัวแตกหัวแตกเอ้ยหัวแตก
เก็บ sniper แล้วบอก
เออไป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  แทงอยู่ข้างหน้ามึงอะ
ได้เลย
อืม
เออพี่พี่ พี่
แล้ววิ่งกำลังวิ่ง
คือปตายอยู่ไก่วะแม่งเกาะเต็มแม่งเกาะสาม
โอ้
เพื่อนหัวมันเกาะสาม
ต้องออกไปต้องออก sniper ยิงอ่ะ
เชี่ยรัก พี่พี่
เอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋วไอ้เหี้ยระเบิด
จริงจังเดี๋ยววะ
อ่ากดไอ้นี่กดอันนั้นสองเครื่องไง เอามันต้องมันแบกได้ด้วย <laughs> จะแบกไปใดเนี่ย
ไปใส่
วางยังไงอะ มันต้องรักษาใช่ไหม <laughs> เหี้ยทหารไม่สุดๆรักษายังไงเนี่ยอ่าตัวอี
สเต็ปแตก โอ้ยเพื่อน ดีนะมีหน่อย
มันอันนี้เว้ยไอพวกนี้มันเป็นชุดเกราะมันต้องใช้ปืนเจาะเกราะยิงอะ
อ่ะ เดี๋ยวนั้น
รีโหลด
โอ้ทีกำลังพันแผล เรียบร้อย
ไปไปไป สร้างยังไงอะ ทดแทน
โอ้โหพี่ระเบิดไม่แสบวะ
อ่ากูตกใจหมด
เฮ้ยมึงอย่าเฝ้าเก็บของตาย
<laughs> อะไรชื่ออะไรไอ้สัตว์เอ้ย ยี่ใส่เนี่ย
ไอ้เหี้ย
โอเค
นี่มันมีโตนึงที่มี นี่ย่างไข่กูดี กูบอกแล้วรอบหน้าเราต้องสเตลกัน
เอ่อ
ออกมาก้อนเพี้ยน
กำลังไป
ตายจากรอบแล้ววันหนึ่งเนี่ย
กูน่าจะดึงไปรอบนี้รอบที่สาม ไออันนั้นมันยุ่ใส่อ่ะ อู้ถ้าซ่าขนาดนี้กูตายเฮ้ย จริงๆมันควร
เฮ้ยมึงต้องรักษา
มันมันมัน
อีก10 วิที่ตายแล้วเพื่อน
มันมันอาจจะให้กดแค่ข้างเดียวอ่ะอันนี้มันกดต้องกดแช่
มันต้องกดข้ามเลย
เออ ว่าถนัดเลยอ่ะ
ใช่เกมแม่ง interface เหี้ยมาก เดี๋ยวเพื่อนมันอยู่นอกไปขามัน
ยูเซ
กูขอรักษาพยาบาลก่อน
มันสามารถฮิวให้กันได้ปะ ไอ้ระเบิดนี่คืออะไรอ่ะ เอ้ยมันมีแต่เห็นกูเห็นมีแต่คนงานเนี่ยไอ้ทหารอยู่ใส่เบิด
มี
ตายทิพย์ปะเนี่ยมึงอ่ะ
มันยิงกูอยู่เลย เดี๋ยวกูมากนี่แป๊บนึง
เนี่ยไอ้รถนี่มันให้เฮาเฮ็ดอย่างเนี้ย
จุดระเบิดใส่เพื่อนกดอันที่เนตแล้วเลื่อนไปหาระเบิดเลยใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูให้มึงระเบิดเลย
ยังไงมันใส่ยังไง
จุดระเบิดกดตัว G เลื่อนไปหาระเบิดนี่เนี่ยตัวนึงอ่ะมีเห็นว่าน่ะมักล็อกเป้าไปแล้ว
ระเบิด โอเค
อยู่นอกวินตัวนึงวิ่ง
แค่นี้เหรออ๋อโอเคสบาย
ปิ้งอยู่นอกมีตัวนึงไปใส่ระเบิดลูก
บ่มีนะ
อยู่พุ่นอีกตัวนึง
มีแต่
สองตัว
มีแต่คนงานนะเพื่อน มา
ลองออกมานอกไม่มาร์กไว้ละ
มึงตามกูมากันเพื่อน อ๋อนี่ไงนี่ไง เจอละ
มาร์กไปแล้ว
อ๋อมันไปหามึงอะ แพ็คปืนแม่งโคตรสั้นเลยว่ะแพ็ค
ต้องคลิกขวาเว้ย
มันอยู่ข้างหลังมึงอะมานี่มานี่มานี่
มันมีตัวล่องหนเข้าว่าสัตว์
เออ
พี่มันมีตัวล่องหนด้วยไม่
ใช่ ใช่ไง
เหี้ย
เออ
พากูล่องหน กูตายตัวนี้ละ มี C4 เต็ม
แพ็คอยู่นี่อยู่นี่นี่อยู่ตรงกูตรงกู โอเคเก็บสองเก็บสอง
เก็บของเพื่อนกูกำลังบิน มึงสนใจมาเป็นพลขับหรือวะ
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
กูยิงปืนมา
มันมาได้ใส่วะ เฮ้ยกูได้หมวกว่ะแฮะ
กูชิลงนี่ไหนนี่ อ๋อ คอนโทรลเพื่อลง ปิงมาขึ้นมาขึ้น
มึงอยู่ใส่นี่
นี่อยู่ตรงคอปเตอร์นี่เห็นมัน
อ้าวเฮ้ยไปไปไป
บอกว่ามันที่เพื่อนเราเก็บของให้เบิร์ก่อน ยังบ่ครบเลยพี่
เครื่องบินขึ้นได้ปะ เฮ้ยเครื่องบินก็ขับได้ดิ
ได้
ของแท้
เอาจีขี้เอาวันนี้ดีกว่าเขามีปืน
ไอ้กู เป้าหมาย
มึงเป็นคนขับเป็นคนยิงปืน
เป้าหมายอีก 500 เมตรเดี๋ยวเพื่อน
เอา ใช่เอาต้องไปเอาเครื่องบินไปยิงมัน
เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่
กู กูขับก็ได้มะ
เครื่องบินมันมีหกคูเลยเขาบ่เก็บของวะ
บัวดอกของเดี๋ยวไปเก็บเอาเที่ยวได้แล้วเดี๋ยวอันนี้ก่อนเทศภารกิจกันดิไหนกูขับเอง
เป็นมัน
ขับไงวี
มึงต้องไปหัวมันเพื่อนเออกูจะเป็นมือยิงใช่ป่ะนะ กดชีดบินขึ้นกดคอนโทรลลง
อ๋อโอเค
เออมาแล้วเพื่อน วิ่งไป
เฮ้ยมันโดดล่มได้ด้วยเนี่ยนี่
มา
นี่เห็นว่าเห็นรถปะ
เบี้ยวฟังอยู่ไซมันเพื่อน
อย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ <laughs> อย่างนี้ปะ
ใช่เพื่อน
เออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง ไอ้เหี้ย
เบา ถอย
ขอมข้างไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้โห
เอาแพ็คแพ็ค ยิงให้มันถึงดิ มันยังไม่ตายเลยมึงเห็นไหมเนี่ย
มันหลบว่าลูกปืนลายมาดิไอ้สัส
ไอสัตว์เนี่ยมึงใส่โผล่วะเนี่ย
หันหันหันดีๆเพื่อน เดี๋ยวมุมนี้ละมุมนี้ละมุมนี้ละ
เย้ ไอสัตว์บัง
ปี ลูกตาย
มึงยิงรถยิงรถมันก็เดี๋ยวให้
ไปดูรถ
โอเค
วิ่งหันเดี๋ยวไปอีก มุมนี้ละ
เฮียเล่นโคตรยากเลยไอ้ ครบแล้วครบแล้ว มึงยิงคนให้มันตายดิเนี่ยมึงยิงคนให้มันตายดิ
จุดเค มันคืออึดไม่เงี้ยวะ เฮ้ยกูตกซ้ายกูตกซ้ายอ๋อกูรู้แล้วกูตกซ้ายตัวที
ไอ้
นี่เพื่อนบินไปพูดเลยเพื่อน
ไหนวะ
จุดสามกิโลเอา
โอเค
เฮ้ยเดี๋ยวกูกดตัวเองมากก่อนเฮ้ยเนี่ยผู้ใดยิงเขาวะ
มันมีรถข้างหน้าปะเนี่ย นี่เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ มันสามารถโดนล่มได้ด้วยวะ
เฮ้ยมึงคิดโดดที่เอง ตายแล้ว อ๋อรถเดี๋ยว
ตรงไหนวะ
นี่
กูไม่เห็นนะในแมปกูไม่เห็นอ๋อ
ไม่เดี๋ยว มีคนอันแดงๆเพื่อน
โอเคโอเค
แดงๆเห็นป่ะ
โอเคโอเค
มีคนที่มี
ไอ้สัสมึงยิง sniper ดิข้างบนนะเออ
เดี๋ยวเพื่อน
sniper แพ็ค sniper
ซ้าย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  ออกจากผมนี่ก่อนตายแล้ว
ไอสัตว์กูจะตาย โอ้ยเหี้ยจะตายเอาแพ็ค
ไอ้เหี้ยพี่ ตาย มึงอยู่ไสตายวะ
เดี๋ยวหาที่ลงจอดดิ
ใช่มึงต้องมาคิวแล้ว
จอดยังไงอ่ะลงยังไงอ่ะ
กด control เพื่อน control ลงไปจอดยอดตึกก็ได้เพื่อ
อ๋อ แล้วจอดยอดตึกแล้วจะลงไงอ่ะ สนามกีฬาไหม
นี่มันจอดสนามบิน
แม่งเหลืออีกนิดเดียวมันจะระเบิดละ
เมียนบอก
แท็กแท็กแท็กมันมีคนอยู่ใกล้ๆเฮานี่ ลงไงเพื่อนอี
ลงที่เด็กกูตายอยู่คาที่นั่งนี่
ไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วกูต้องซ้อยยังไงวะอ๋ออี
เฮ้ยอีก8 วิกูก็ยิงตายแล้วเพื่อนอีก6 วิ อีก3
ไอ้สัตว์ทันทันทัน
2 1 0โอ้ไปต่อเพื่อน
เฮียไปก็เฮียแล้ว
มึงเดี๋ยวกูขับให้มึงมันยิงมั้ย
เออกูขับเองกูขับเอง
เอามึงมารอยิงเดี๋ยวจะแป๊บนึง มันก็แตกใช่ไหม
เอ่อ เป้าหมายเราคือรถสีแดงสองคันเฮ้ยกูว่าเราจะแตกว่ะแพ็คเฮลิคอปเตอร์มันจะพังแล้วอ่ะกูว่าเราจะแตก
ขึ้นมาได้ เขากลับไปไอ้สนามบินเดิมไปเอาลำไม้
<laughs> เลยเสียเวลาชิบหาย
ขอลง เดี๋ยวนะ
ทางไหนนะ ทางไหนเนี่ยลงทางแล้วเนี่ย
ไปทางไหนก็ได้เพื่อนตอนนี้แบบ
เปิด เปิดแพ็ค โอเคทางนี้
หอนี่แบบมีคนเนี่ยหอนี่มีคน อืม ทักทายทักทายทักทาย
ไหน เฮ้ยมันจะยิงมันจะตกเลยนะกูโดดแน่เนี่ยกูโดดเชี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ ไปสนามบินเก้าโควิดพอนะ
เอ้ยเตรียมเตรียมโดนล่มนะเดี๋ยวกูบอกจังหวะเดี๋ยวกูบอกจัง
กูโดดตัวกูโดดไม่ได้ตกลงไปตายเพื่อนกูตกแล้ว
ตัวอีไงล่มชูชีพอะตัวอีอะ
เพื่อนบอก
เออ
ขาดจับซะแล้วเถอะ
มึงโดดก้อนเลยมึงโดดก้อนเลย
กูโดดบ่ได้เปียกที่นั่งมันมีแต่เปียกที่นั่งนี่มัน
ตัวอีไงตัวอีอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งคนซ่อนโดดบ่ได้เหี้ยชิบหาย
แล้วข้างมึงดูเบื้องข้างล่างข้างล่างแม่งสีแดงเพียบ เฮ้ยกูลองโดดได้ปะ
อ๋อเขายังเคลียร์บ่ครบแค่เลยมันเลยเป็นสีแดงไงบ่
กูบ่รู้อ่ะ
เฮ้ยเขาเคลียร์หมดแล้วนะอ๋อหันไงมาฆ่าได้อยู่
ออกดิ
บอกแล้ว